สวัสดีครับ ผมเซลปัน Subaru Rama2นะครับ วันนี้ปันก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปชิมร้านเมนูเด็ดย่านพระราม2นะครับ วันนี้ปันจะพาไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เบตงนะครับผมเมนูจะเด็ดขนาดไหนนะครับ ไปรับชมกันครับไป
เราก็จะออกเดินทางจากโชว์รูม Subaru นะครับ เดินทางด้วยรถ Forester ของเรา ออกจากศูนย์นะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายนะครับผมตรงไปที่สี่แยกนะครับ แล้วก็กลับรถนะครับ เดินทางครับมาทางเซ็นทรัลนะครับ ร้านจะอยู่ในซอยท่าข้ามนะครับ ตรงฝั่งกับเซ็นทรัลนะครับ เลี้ยวเข้าไปเลย ตรงไปจนสุดซอยครับ แล้วเราก็กลับรถนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านพิสารครับ ตรงไปอยู่ประมาณกลางซอยครับ เราก็จะเจอร้านนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่เบตง เรามาถึงกันแล้วนะครับ และนี่ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เบตงนั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในร้านกันครับ ในร้านนะครับ บรรยากาศก็จะดูคาวบอยคาวบอยนิดนึงครับ ตกแต่งด้วยไม้นะครับ แล้วก็จะมีเขาสัตว์ต่างๆนะครับ ดูเป็นสไตล์วินเทจมากๆครับผมเมนูที่ร้านนะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายเมนูครับ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ทั้งหมดนะครับ มีให้สามารถเลือกได้ทั้งเป็นน่องนะครับ ปีกนะครับ หรือว่าจะเป็นซุปเปอร์ก็ได้นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะกินส่วนไหนของไก่นะครับ น้ำซุปเนี่ยครับก็จะมีรสชาติที่หวานนะครับ เข้มข้นนะครับ ผมกลมกล่อมนะครับ ทั้งเค็ม ทั้งเปรี้ยวนะครับหรือว่าละมุนครับ อันนี้เมนูที่ผมสั่งนะครับ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ เป็นเส้นบะหมี่นะครับ แล้วก็สั่งเป็นเนื้อน่องล้วนนะครับ น่าทานมากครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองทานกันดูนะครับ โอเค เริ่มจากเส้นก่อนเลยครับ รู้สึกว่าเส้นเนี่ยจะเหนียวนุ่มนะครับ ลวกกำลังดีครับ แล้วลองซดน้ำซุปดูครับ เป็นอย่างที่ผมแจ้งไว้เบื้องต้นเลยครับ คือหวานกลมกล่อมครับ เรียกว่าเข้มข้นนะครับ น้ำซุป แล้วก็เดี๋ยวลองชิมตัวเนื้อน่องไก่นะครับ รสชาติก็คือดีครับผม แล้วก็เนื้อนุ่มมากๆครับสำหรับร้านนี้นะครับ ก็จะเปิดตั้งแต่จันทร์ถึงวันเสาร์นะครับผมตั้งแต่เวลา 10 โมงนะครับ ถึง 4 โมงครึ่งนะครับ สามารถแวะไปลองทานกันได้นะครับสำหรับวันนี้ปันก็ต้องลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ